การพิมพ์ เอ บี เอส ทำไมถึงยากกว่า อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อะไรที่ดีนะครับ อะไรที่ดีที่คุณสมบัติดีนะย่อมจะทำยากเสมอ ที่มันปริ้นยากนะครับ เนื่องจากว่าด้วยคุณสมบัติของไอตัวพลาสติก เอ บี เอส เองนะครับ ที่มันมีการ หดตัวสูงนะครับ ปกตินะครับพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดมันโดนความร้อนนะมันจะขยายตัว แต่ถ้ามันเย็น อุณหภูมิต่ำลงเนี่ยมันจะหดตัว คุณสมบัติของ เอ บี เอส นะครับ มันหดตัวเร็วนะครับ เมื่ออุณหภูมิเย็นลง ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงปริ้นยากกว่าพลาสติก พี แอล เอ นะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากการที่มันหดตัวเร็วเนี่ยแหละ เครื่องปริ้นของเรานะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องทำการครอบนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิภายในเครื่องไว้นะครับ เวลาที่เส้นพลาสติกมันฉีดออกมาจากหัวฉีดของมันนะครับ ที่จะลงมาที่เตียงเครื่องพิมพ์เนี่ย เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีเตียงเครื่องพิมพ์ สามารถกำหนดอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เส้นพลาสติกเนี่ยมันเย็นตัวเร็วเกินไป นะทีนี้ถ้าเรา กำหนดสภาพแวดล้อมนะครับ ในการพิมพ์ เอ บี เอส ไม่เหมาะสมเนี่ย เวลาที่เราพิมพ์งานออกมานะครับ รูปทรงก็จะบิดเบี้ยวนะ บิดเบี้ยวแล้วก็เกิดการโค้งงอไม่ยึดติดกับฐานนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ของพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยมันค่อนข้างจะติดฐานยากนะ ติดฐานพิมพ์นะครับ เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดฐาน อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราพิมพ์แล้วมันไม่ติดฐานเนี่ยมันก็จะปริ้นไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกชนิดไหน โดยเฉพาะ เอ บี เอส เนี่ยมันค่อนข้างจะหนักกว่าพลาสติกชนิดอื่น เทคนิคของผมนะครับ ผมจะใช้ตัว ฐานพิมพ์นะครับ เป็นกระจกเงาธรรมดานะครับ เป็นกระจกแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ น้ำยาฉีดผมแคริ่งนะครับ ต้องสีชมพูเท่านั้นนะครับ มันจะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะ ตรงนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกมากเลยนะครับ ที่แนะนำไอ้เจ้าน้ำยาฉีดผมยี่ห้อนี้มานะครับทำให้งานพิมพ์ของผมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ นี่นะครับฐานพิมพ์นะ แล้วก็น้ำยาฉีดผมแคริ่ง เพื่อนๆนะครับ ฉีดลงไปเลยนะครับ ฉีดให้ทั่ว ให้ชุ่มๆนะฉีดให้ทั่วไอ้แผ่น ที่เราต้องการใช้เป็นฐานพิมพ์ตัวนี้ได้เลยนะ ฉีดลงไปเลย ต่อไปนะครับมาดูโปรไฟล์การตั้งค่าการพิมพ์นะครับ ในโปรแกรม Cura บ้างว่าผม ตั้งโปรไฟล์การพิมพ์ว่ายังไงนะครับ ความละเอียดนะครับ ความละเอียดที่ผมพิมพ์เนี่ยผมใช้ขนาด ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นะ In infill ผมใช้ไป สี่สิบ แล้วก็เพิ่มการยึดเกาะนะครับ เพิ่มการยึดเกาะของพื้นผิวนะครับ ตรงนี้นะ support ผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า วัสดุชิ้นนี้ไม่ต้องการ support นะอ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียด Advanced กันบ้าง Layer Height นะครับผมตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสอง ส่วน Layer เริ่มต้นนะครับ Layer ที่มัน เริ่มพิมพ์ที่ชั้นแรกเนี่ยผมจะใช้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง Wall นะครับ wall ผมใช้ที่สี่นะครับ wall เขาเพื่อต้องการให้พื้นผิวผนังเนี่ยมัน มีความสวยงามนะครับ Top bottom นะครับ top กับ bottom ใช้ห้าตัวนี้เพื่อนๆแล้วแต่การตั้งนะครับมันจะไม่เกี่ยวกับ คุณภาพงานพิมพ์เท่าไหร่นะครับมันจะอยู่ที่ คุณสมบัติของ พื้นผิวนะครับ Infill อ่ะ Infill ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมใช้ที่สี่สิบ ดูที่ Material นะครับ Material ตัวนี้สำคัญเลย พลาสติก เอ บี เอส นะครับอุณหภูมิในการพิมพ์เนี่ยมันจะอยู่ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ องศา นะครับเตียงเครื่องพิมพ์นะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่ผมใช้อุณหภูมิที่เตียงนะฮะที่เตียงเนี่ยหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสพอดี ฉะนั้นในการพิมพ์ของผมนะครับผมจะใช้ที่สองร้อยสี่สิบห้าองศา นะ สองร้อยสี่สิบห้า ส่วนปริ้นชั้นสุดท้ายนะครับให้ใช้ที่สองร้อยสามสิบ ตรงนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าในการปริ้นชั้นสุดท้ายอย่าตั้งสูงนะครับให้มันต่ำกว่า อุณหภูมิที่เรากำหนดในการเริ่มต้นเพราะว่าผมสังเกตหลายทีแล้วนะครับถ้าตั้งเท่ากันเนี่ยมันจะย้วยนะครับมันจะอ่ามันจะไม่เป็นเหลี่ยมไม่เป็นอะไรคือมันจะเหมือนกับพลาสติกที่ละลายมากเกินไปนะครับ Flow ก็ตั้งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Flow Speed ในการพิมพ์ตัวนี้เลย speed ในการพิมพ์นะครับเขาบอกว่าไม่ควรอ่ะอยู่ช่วงระหว่าง สามสิบ ถึง หกสิบ แต่ตรงนี้ผมตั้งที่ ห้าสิบ นะครับตั้งที่ ห้าสิบ ผมเคยตั้ง หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็พิมพ์ได้นะแต่ว่าผิวมันจะไม่ค่อยสวย ผมจะลองตั้งที่ ห้าสิบ นะครับผิวมันจะถือว่าโอเคเลยออกมาใช้ได้ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรสำคัญมากนะครับ นะ ส่วนการพิมพ์เริ่มต้นนะครับการพิมพ์เริ่มต้นนะตรงนี้นะครับ Layer Print Speed นะครับตรงนี้ผมให้มันพิมพ์ช้านะครับให้มันพิมพ์แค่ยี่สิบพอ เพราะว่า เอ บี เอส นะครับมันมีปัญหากับการติดนะครับกับการติดฐานนะ ให้ให้ช้าๆเดี๋ยวมันจะติดดีนะครับตรงนี้นะ ต่อไป Speed แล้วอ่ะ Travel Travel ตรงนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนะครับใช้ ประเภทของหัวพิมพ์แบบไหนนะ Direct Drive หรือแบบ Bowden นะครับที่มันเส้นพลาสติกเนี่ยติดอยู่กับตัวเครื่องนะครับการตั้งก็จะต่างออกไปนะครับนะตรงนี้ก็คือต้องเพื่อนๆต้องไปดูสเปคของเครื่องของเพื่อนๆเองนะครับ cooling เนี่ยผมไปหาอ่านมานะครับว่า ควรจะเปิดพัดลมไว้นะครับ เขาบอกว่าค่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้มันเริ่มเปิดพัดลมนะครับ เป่าที่ชิ้นงานของเราเนี่ย ควรจะเป็น layer ที่สิบขึ้นไปนะครับ พัดลมนะครับ มันเป่าลมร้อนออกไปเนี่ย มันจะช่วยทำให้ชิ้นงานเนี่ยผิวออกมาดีกว่า งานต่อไป support ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ การตั้ง Cura นะครับ ผมก็ตั้งโปรไฟล์การพิมพ์ประมาณนี้นะ